อวตาร ใช้เป็นศัพท์ซึ่งแปลว่าการลงมาก็ได้ หรือใช้เรียกผู้วิเศษ ซึ่งสมมติว่าเป็นพระเป็นเจ้าแบ่งภาคลงมาก็ได้ และพระเป็นเจ้าองค์ใดๆ หรือเทวดาใดๆ แบ่งภาคลงมาก็นับว่าเป็นอวตารทั้งนั้น แต่โดยมากคำว่าอวตารมักใช้สำหรับพระนารายณ์ เพราะเรื่องพระนารายณ์อวตารย่อมมีอยู่มากกว่าเรื่องพระเป็นเจ้าหรือเทวดาองค์อื่นๆ เรื่องอวตารต่างๆนั้นตามความสันนิษฐาน น่าจะเห็นว่าในชั้นเดิมน่าจะเป็นเรื่องซึ่งผูกเพื่ออธิบายกิจการที่อัศจรรย์อันได้เป็นไปในโลก และซึ่งคนในโบราณสมัยอธิบายไม่ถูกว่าเป็นไปเพื่อเหตุใด จึงนึกขึ้นว่าน่าจะมีผู้ซึ่งเป็นใหญ่ และมีอานุภาพยิ่งกว่ามนุษย์ ได้เป็นผู้บันดาลให้กิจการนั้นๆเป็นไป การอวตารก็เกิดขึ้นมีขึ้นได้ด้วยประการฉะนี้ ครั้นต่อๆมากิจการใดๆที่เป็นไปแล้ว แลเห็นเป็นอัศจรรย์ ก็เลยเรียกว่าพระเป็นเจ้าอวตารบันดาลให้เป็นไปเช่นนั้น จนในที่สุดบุคคลใดๆที่เป็นอัจฉริยะบุคคล คือมีอภินิหารผิดกว่าชนสามัญก็เลยพากันนิยมยกย่องกล่าวกันว่าพระเป็นเจ้าอวตารลงมากำเนิดเป็นอัจฉริยะบุคคลนั้นๆ อวตารแห่งพระนารายณ์จึงบังเกิดเป็นหลายปางขึ้น ตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วข้างต้น อวตารแห่งพระนารายณ์มีเป็นอันมาก ไม่เฉพาะแต่สิบปาง เรื่องนิทานต่างๆ ซึ่งพวกพระพุทธศาสนิกชนเก็บเอามายกให้เป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ และเรียกว่าชาดกนั้น ข้างฝ่ายพราหมณ์เขาก็ยกให้เป็นเรื่องอวตารของพระนารายณ์ทั้งนั้น แต่แท้จริงเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องซึ่งมีอยู่แล้วในพื้นเมืองแต่ก่อนพุทธกาล และก่อนสมัยซึ่งยกย่องพระนารายณ์ขึ้นเป็นใหญ่ในหมู่เทวดา เช่นเรื่องซึ่งเกี่ยวแก่การเลิกบูชายัญด้วยมนุษย์ อย่างเช่นทุมเมธชาดกในเอกนิบาตเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระพรหมทัตกุมารในนครพาราณสี ทรงมีพระหฤทัยปรารถนาที่จะให้ชนเลิกประเพณีบูชายัญด้วยสัตว์ จึงเสด็จไปยังต้นไม้สำคัญอันหนึ่ง และทรงปฏิญาไว้แด่รุกขเทวดาว่า เมื่อได้ทรงครองราชย์เมื่อใด จะบูชายัญด้วยคนผู้ประพฤติบาปอกุศลต่างๆ มีการฆ่าสัตว์เป็นต้น ครั้นเมื่อได้ทรงราชย์จริงแล้ว ก็ประกาศข้อที่ทรงปฏิญาไว้นั้นให้ปรากฏและกำหนดไว้ว่า ตั้งแต่วันที่ทรงราชย์นั้นไป ถ้าผู้ใดกระทำบาป มีฆ่าสัตว์เป็นอาทิ เช่นให้เอาตัวฆ่าบูชายัญ แต่วันนั้นไปก็มิได้มีใครฆ่าสัตว์บูชายัญอีกเลย ดังนี้ถ้าหากจะแลดูแต่เผินๆ ก็น่าจะคิดว่าเป็นเรื่องของพุทธศาสตร์แท้ เพราะเป็นเรื่องแสดงความไม่เห็นด้วยในการบูชายัญด้วยมนุษย์หรือด้วยสัตว์ที่ทำประโยชน์แก่มนุษย์นั้น มีมาแต่ในโบราณสมัยก่อนพุทธกาลแล้ว มีพยานอยู่คือในพระเวทมีข้อความอยู่หลายแห่งซึ่งติเตียนชน ซึ่งอริยกะเรียกว่าทัตสุยุ เป็นคนดำซึ่งอยู่ในพื้นเมืองมัธยมประเทศ แต่เมื่อก่อนพวกอริยกะได้อพยพเข้ามา ติเตียนกันว่าพวกทัตสยุ เป็นผู้ที่มีความเชื่อเรื่องลัทธิผิดและประพฤติกิจลามกต่างๆ มีฆ่ามนุษย์และโคบูชายัญเป็นต้น เรื่องนี้ยกมากล่าวพอเป็นพยานให้เห็นว่าเรื่องชาดกก็ดี อวตารต่างๆก็ดี ย่อมเป็นนิทานที่มีอยู่ในพื้นเมืองแล้วแต่โบราณกาล แต่หากคณาจารย์ชั้นหลังเก็บเอามาใช้เพื่อประโยชน์ในการสั่งสอนลัทธิของตน และยกเอาคนสำคัญในเรื่องนั้นๆเป็นโพธิสัตว์หรืออวตารเพื่อปลูกความเลื่อมใสให้ยิ่งขึ้นเท่านั้น ตามความนิยมข้างฝ่ายพุทธศาสตร์ว่าพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติหลายร้อยพระชาติ แต่คงยกขึ้นเป็นสำคัญแต่สิบพระชาติ ดังนี้ฉันใดข้างฝ่ายพราหมณ์ก็กล่าวว่าพระนารายณ์ได้อวตารมาหลายร้อยปางแล้ว แต่ยกขึ้นเป็นสำคัญแต่สิบปางฉะนั้น เรื่องนารายณ์สิบปางตามที่ไทยเราเล่าๆกันมา และซึ่งได้เคยพิมพ์แล้วที่โรงพิมพ์หลวงตั้งแต่ต้นรัชกาลที่ห้า เป็นเรื่องที่เก็บเล็กผสมน้อย ไม่สู้จะได้ข้อความที่ดีๆของเขามาไว้ ทั้งสังเกตดูตามเนื้อเรื่องและสำนวนโวหารก็ดูอยู่ข้างจะต่ำ ในส่วนเนื้อเรื่องที่ไม่สู้จะละเอียดและมักมีแต่ข้อความที่ไม่มีแก่นสารนั้น จะเป็นด้วยได้ฉบับไม่ดีมา หรือเป็นแต่ฟังพราหมณ์ด้วยปากแล้วจดไว้หรือประการใดก็ไม่แน่ แต่ดูอยู่ข้างจะเสื่อมเสียเกียรติยศแห่งหนังสือไทยที่ปล่อยให้เป็นอยู่แต่ฉะนั้น ข้าพเจ้าได้พยายามรวบรวมขึ้นเสียใหม่เก็บข้อความตามหนังสือที่พอหยิบค้นได้ในเวลานี้ อนึ่งสิบปางตามที่ชาวมัธยมประเทศเขานิยมกันว่าเป็นปางสำคัญนั้นไม่ตรงกันกับที่มีอยู่ในหนังสือนารายณ์สิบปางของไทยเรา ซึ่งได้พิมพ์ไว้แล้วแต่ก่อนนี้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอนำมาวางลงเทียบกันไว้ดังต่อไปนี้ ฝ่ายมัธยมประเทศ มัตสยาวตารเป็นปลา กูรมาวตารเป็นเต่า วราหาวตารเป็นหมู นรสิงหาวตารเป็นนรสิงห์ วามนาวตารเป็นคนเตี้ย ปรสุรามาวตารเป็นปรสุราม รามจันทราวตารเป็นพระราม กฤษณาวตารเป็นพระกฤษณะ พุทธาวตารเป็นพระพุทธเจ้า กัญญาวตารเป็นมหาบุรุษขี่ม้าขาว ตามหนังสือไทย วราหาวตารเป็นหมู กัจฉปาวตารเป็นเต่า มัจฉาวตารเป็นปลา มหิงสาวตารเป็นควาย สัมมนาวตารเป็นสมณะ นรสิงหาวตารเป็นนรสิงห์ ทวิชาวตารเป็นพราหมณ์น้อย กฤษณาวตารเป็นท้าวบรมจักรกฤษณะ อัจฉราวตารเป็นนางปราบนนทุกข์ รามาวตารเป็นพระราม